สวัสดี FC ทุกคน ดูนะ นี่เป็นนมแกะสดๆ ถ้าไม่สดจะกินหมดให้ดู
คนนั้นทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์สดขายของปะ
กดไลค์ กดแชร์ด้วย ส่งของขวัญให้ด้วยนะ เดี๋ยวก่อน รอแป๊บนะ เด็กๆ อย่ามารบกวนไลฟ์ของฉัน แฟนๆจ๋า หลังจากกดไลค์ กดแชร์แล้ว ผมจะเริ่มดื่มนมเลยนะ เอ๊ะ ฟังผมก่อน อย่า ถึงเวลาวิทยาศาสตร์แล้ว โรคบางชนิดสามารถแพร่กระจายระหว่างคนและปศุสัตว์ได้ และเรียกว่าโรคจากสัตว์สู่คน แบคทีเรียก่อโรคเกือบ 100 ชนิดอาจซ่อนอยู่ในน้ำนมดิบที่ยังไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ โรคที่สามารถถ่ายทอดสู่มนุษย์ผ่านทางนมโค ได้แก่ วัณโรค โรคบรูเซลโลซิส ไข้ไทฟอยด์ โรคโคลิฟอร์ม โรคซาลโมเนลโลซิส นมดิบมีโอกาสสูงที่จะติดเชื้อ งั้น ขอบคุณที่เปย์จรวดให้นะ ผมจะกินให้หมดเลย
ดื้อจริงๆเลย
FC ไม่ต้องห่วงนะ ผมไปห้องน้ำแป๊บ เดี๋ยวมานะ กดติดตามให้ด้วยนะครับ